ใช่ใช่ ใช่แล้วอ่ะ ใช่ลูก
รบกวนเรียนเชิญนะครับพี่โกเกมข้างในมันจะเร็วมากนะครับรบกวนใส่เกราะรอครับ
เออทำไมเร็วจังอะ แต่โดนอีกแล้ว
สวัสดีกับมิตรภาพครับสวัสดีมิตรภาพ พี่โกครับรบกวนใส่เกราะครับ
เด็ดเด้ใครไว้เจมส์
เฮ้ยไอพี่พี่พี
อ๋อไอพี่ไอ้เกียร์แม่งพี่โคตรเร็วเลย
ดักไว้เลยพี่เอาปืนตั้งขึ้นมาดิ
ตลอดอะ
ภาษาชัดมากไม่บอกก็รู้
เป๊ะเรียบร้อยไอ้เหี้ยเจมเล่น
ไอ้สัตว์
ไอ้เจม
คนที่มึงเข้าทีมมันได้สอง
ผมพูดชอบเลยขอนแก่นเนี่ยเบียร์ลีโอแม่งถูก
ไอ้ห่าไอ้เซนวะ
พี่โกครับพี่โกครับ แซงให้พี่โกวัดก่อนครับรอบหน้าขออนุญาตให้พร้อมนะครับ
ออกมายิงดิ
พี่ทอมครับแซงพี่โกวัดก่อนครับ
ใช่ครับขอจิโก้ก่อนครับอย่าห้าวครับไม่งั้นจิโก้ เป็นเรื่องเลยนะ
สวัสดีมิตรภาพมานั่งรอแล้ว
เราจะเป็นใครชนเอ็กล้มวะ
เดี๋ยวก่อน
เปลี่ยนปืนเว้ย
สวัสดีครับพี่เมย์
เฮ้ยเก่งเว้ย เปลี่ยนปืนได้โดยไม่โดนยิง นี่ไง
เจมไม่เห็น ไอ้เหี้ยนัด
โดน
พี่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 
มันโดนแล้วอะไรมันกระทบนี่ลง
โอ้ยแน่นอนไปเลย
สวัสดีครับรบกวนใส่ต่อด้วยครับ
ไอ้จะซื้อปลอกแขนให้เจมมาโดน
ไม่ผมไม่ผิดผมแกล้งมองทางนู้นแล้วบอกให้สวัสดิ์ใส่เกราะให้รู้ว่าอีกทีมานั่งรอแล้ว สวัสดิ์มาเร็วเกินตัดแต้มนะครับ
ไอ้เหี้ยนัดจะขึ้นมาได้แล้ว
ไอ้เหี้ยนัดจะไปฝังอะไรอยู่ท้ายนวะ
ทีมนี้ที่ได้แชมป์ที่เชียงใหม่หรือเปล่าครับใช่ทีมนี้หรือเปล่า
เออ
ที่ห้าเอาที่ทีม
ไอ้สัตว์ไปกลางเลย
สว่างกันป่ะ
มาหมกไงเลย
อ๋ออีกสว่างหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเหี้ยเจมส์ก็ออกหรอก
ที่นี่ก็มีนะครับชื่อสว่างเหมือนกันชื่อทีมแมวสีสว่าง
โอ้โหเหี้ยเหลือสี่
ส่วนผมพวกล่าส
ช้าชิบหาย
เมียมึงท้องนี่
ไม่
ล่าแต่ผู้ชายด้วย
เนี่ยมันขาดซ้อมแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เอ๊ะแต่รู้สึกสว่างวันนี้หน้าตาสดใสเป็นพิเศษนะครับ
เหี้ยปืนมีปัญหาอีก
เกมข้างในจะจบแล้วนะครับรบกวนอีกครั้งสุดท้ายครับพี่โกรบกวนเรียนเชิญครับ
ทีมใดยังไม่มีที่พักนะครับไปถามสวัสดิ์ได้ครับที่ไหนดี
ไปดิ
ทางสนามจัดที่ให้แหลมมาก
เฮ้ยที่คุณจัดไว้สู้ที่มหาชัยจัดได้ไหม
ๆอาจจะไม่ได้ครับ
ที่มหาชัยนั่นมีเก้าอี้หกเก้าด้วย
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
เขาเรียกเก้าอี้ในพรานไม่ใช่เหรอครับ
ยิงดิ
นั่นแหละที่บ้านกูเรียกหกเก้า
โอ้โหมัวแต่หันไปมองเพื่อนคนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
หันไปมองเพื่อนน่ะ
ไอ้เจมส์อ่าเหี้ยเจมส์ปืนเสีย
หันไปมองเพื่อนเลยโดนเมื่อกี้นี่ก็ยิงกันนี้สวนไปเลยนะอย่างน้อยก็แลกกันน่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่ตั้งสองคน
โอ้ยต้องแลกกันน่ะ
เออด่าแม่ง
เดี๋ยวออกมาโดนแล้วเนี่ย
เอาว่าลูกด่าแม่ง <laughs> สนุก
ปืนมันเสีย
เออ
ไอ้ที่ตายหาไปแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยลูดไปดิแม่งไม่เหลือใครแล้วอ่ะ
สองสองหนึ่งหรือสองสอง
เนี่ย
คนเดียวอะ
ออกมาแล้วลืมของฝากมาหาผมด้วย
แต่ก็คือโดน
ใครบอกจะพก
โอ้เหี้ย
โดนเสมอ
สิ่งสวยงามหน้าโรงพยาบาลมาก็ไม่รู้
ไป ลูดไปดิกู
คุณป๊อปเหรอครับ
อ๋อต้องหลบไปนี่ไว้
คุณป๊อปครับมี
ไอ้เหี้ย
ขึ้นมา
อะไร
รอเสมอแล้วกัน
เลยขึ้นมาเลย
ไม่ไม่ยอมมาซ้อมเนี่ยออกมาด่า
เออเหี้ย
ตัวนั้นก็มันก็ไม่เห็นไม่กล้าขึ้นมาเลย
มันไม่ตะโกนบอกกันเลยอะ
โอ้เนาะ
บนอัฒจันทร์นะครับ
ตะโกนบอกว่า
โอ้ยจะเปลี่ยนแม็กแล้วด้วย
ขึ้นมาดูได้ตามอัธยาศัยนะครับพื้นที่เยอะครับพื้นที่เยอะ
ไอ้เหี้ยปองแม่งไม่ขึ้นสักทีไอพี่พีออกไปแล้วไง
ถ้าถล่มลงมาไม่รู้เรื่องครับไม่รับผิดชอบครับ แต่ผมว่าไม่ถล่มหรอก
เออ ลูดไปดิ
เฮ้ยชาร์จ
ไอ้เหี้ยปองอ่ะไอ้เหี้ยปอง
ได้อีกแล้วเว้ย เก่ง
วิ่งวิ่ง
สองคนด้วย
ไอ้สัส
เอ๊ะเดี๋ยวเวลาหมดกูจะถล่ม
คุณฝนจังเกิลครับคุณฝนจังเกิลวันนี้มีบัตรอะไรมา